ค่อยๆนะค่อยๆระวังระวังระวัง เฮ้ยซอมบี้มา ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เร็วไปทางนี้เร็วไปไปดีไซน์ไปเร็วดีไซน์ไปไปไปจะถึงรถแล้วไปแล้วเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยหมาทุกคน
ซอมบี้มันจะกินหมา
เจ้าหมา หนีนะซอมบี้มา ต้องรีบหนี
ตามเรานะ
ระวังโดนซอมบี้กัดมาตามมาเร็วมาตามมา มาสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
หน้ามันแปลกๆ
เฮ้ย ขึ้นรถแล้วขึ้นรถ ขึ้นรถ
ดีไซน์ทีวี
ไปแล้วเด็กๆตามมาค่ะนู่นมีสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนู้น
ว้า
ใครอยากเล่นบ้าง
สนามเด็กเล่น
เล่นไหมเล่นไหม
เล่น
ไปนู่นหูดูดิ
ว้าว
เออไม่มีคนเลยอะ
แต่
เอ้าคนหายไปไหนหมดอะ
ไม่รู้
นั่นดิหู
สงสัยวันเขาไปทำงานกัน
จริงเหรอเฮ้ย สวนสาธารณะนี่ไม่มีคนเลยเนาะอย่าบอกนะว่าทั้งสวนมีเราแค่4
ใช่
คนนะทุกคน
ก็ดีนะจะได้ไม่ต้องมีคนกวน
จริงเหรอแต่หูสวนนี้กว้างมากเลยนะ
ใช่เหนื่อยแน่
ดูดิ โอ้ เฮ้ยนี่จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มืออะไรอะทุกคนเฮ้ยมันโผล่ขึ้นมาจากดินเฮ้ยซอมบี้
เฮ้ย
มาซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้มาเร็ววิ่งวิ่ง ไปทางไหนวิ่ง เร็วดีไซน์เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่แม่
อะไรอะไร
พี่น้ำมนต์พี่น้ำมนต์
เฮ้ย น้ำมนต์หายไปไหนน้ำเหนือน้ำมนต์ล่ะ
ไม่รู้
ดีไซน์น้ำมนต์อยู่ไหน
ไม่รู้เหนื่อย
เดี๋ยวก่อนเหนื่อยเหนื่อยสิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกลับไปตามหาน้ำมนต์ก่อนทุกคนเมื่อกี้ตอนเราวิ่งมาเรา4 คนเลยนะ
ใช่หนูจับมือพี่อยู่
เออแล้วอยู่ดีๆน้ำมนต์หายไปไหน
ขมุย
อย่าบอกนะว่าโดนซอมบี้จับไปหรือเปล่าดีไซน์ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าเพิ่งดูซอมบี้ดีๆเกิดมันโผล่มาจากดินเหมือนเมื่อกี้อีกแย่เลย เฮ้ย เดี๋ยว
ที่นี่มีซอมบี้ได้ไงเนี่ย
นั่นดีดีไซน์ซอมบี้มันมาได้ไง ดีไซน์อย่าบอกนะว่ามันตามเรามาจากเชียงใหม่อะ
จริงด้วย นี่มันอุตรดิตถ์นี่
ถึงว่า ใช่ที่นี่มันอุตรดิตถ์นะ ไม่ใช่เชียงใหม่นะทำไมมีซอมบี้อะ
เฮ้ยมันตามเรามาเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตามหาน้ำมนต์ก่อนแต่ห้ามส่งเสียงดังเดี๋ยวซอมบี้ได้ยิน เฮ้ย มีของเล่นอยู่ตรงนั้น ลองไปดูไหมเผื่อน้ำมนต์จะซ่อนอยู่ตรงนั้นไปไหม ลองไปแอบดูไหม
หนูว่า
ฮะ
พี่น้ำมนต์ไม่น่าวิ่งไวขนาดนั้นนะ
ดีไซน์ อ้าวแล้วน้ำมนต์จะหายไปไหนอะ
โดนซอมบี้เอาไปแน่นอน
ถ้าโดนซอมบี้จับไปป่านนี้น้ำมนต์ก็กลายเป็นซอมบี้ดิ เฮ้ย ไปช่วยน้ำมนต์ดีกว่า ไปรีบไปช่วยน้ำมนต์อาจจะยังไปช่วยทัน เร็ว ช่วยกันฟังก่อนเผื่อจะได้ยินเสียงน้ำมนต์เพราะว่าถ้าน้ำมนต์ถูกซอมบี้จับไปอ่ะน้ำมนต์ก็น่าจะเรียกให้ช่วยนะ จะรอดไหมเนี่ยจะช่วยทันไหมเนี่ยทุกคน เฮ้ย อยู่ไหนช่วยกันมองช่วยกันมองหา
เรียกไหมอ่ะ
เรียกไม่ได้ที่ซอมบี้ได้ยินเสียงเราไอตัวเมื่อกี้ที่มันโผล่มาจากดินนะไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ไม่รู้มัน ฮะ มองหาน้ำมนต์มองหาน้ำมนต์เจอยัง ฮะ
นู่นนู่น
ไหน เฮ้ยน้ำมนต์ เฮ้ย น้ำมนต์เฮ้ยเดี๋ยวก่อน น้ำมนต์เป็นซอมบี้หรือเปล่า
ยัง
ใจเย็นยังใช่ไหม
มันไปแล้ว
เฮ้ยมาอยู่ทำไมตรงนี้
แอบไง
อ๋อไม่ได้โดนซอมบี้จับใช่ไหม
ไม่ได้โดน
เฮ้ยแล้วไป
อ๋อแอบอยู่ตรงบนนู้นเหรอมันขึ้นไม่ได้
อ๋อ เมื่อกี้แอบ อยู่ในท่อเหรอถ้าเราแอบอยู่ในอุโมงค์อะซอมบี้จะมองไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้น้ำมนต์ไปแอบอยู่ในอุโมงค์เหรอ ไหนน้ำเหนือเราปีนขึ้นไปดิแอบได้ไหมดีไซน์ปีนขึ้นไปดิ เฮ้ยต้องอย่าให้มันเห็นนะต้องแอบอยู่ตรงกลางดิทั้งนั้นอะเฮ้ยโอเคโอเคนี่ไง เออจริงด้วยแล้วพอซอมบี้มันเดินมาใช่ไหม อย่างเงี้ยมันก็จะมองไม่เห็นเราไงนี่ไงมันมองไม่เห็นไง
มันก็เลยไม่จับ
เออโอเค รู้แล้วรู้วิธีเอาตัวรอดจากซอมบี้แล้ว เฮ้ย
มันอยู่ตรงนี้อ่ะที่แม่มองเห็นหนูไหมแต่เราต้องห้ามพูดนะเสียงมันดัง
ไหน ตรงนี้มองเห็นตรงนี้มองเห็นดิถ้าซอมบี้เดินมาอย่างเงี้ย
เราก็ต้องไป
หันไปก็เห็นนะดิเราต้องอยู่ตรงกลาง
ตรงกลาง เราต้องเกาะเป็น
เฮ้ยมันมาแล้วซอมบี้มันมาแล้วเฮ้ยเร็วทุกคนไปเร็วไม่ใช่เฮ้ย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 เราหลอกมันวนไปทางนู้นก่อนแล้วเราค่อยมาหาที่แอบเร็วไปทางไหนไปทางนี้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 
เฮ้ย
เร็วตามมาตามมา
โอ๊ย
เฮ้ยแอบแอบแอบหาที่แอบหาที่แอบหยุดก่อน
ซอมบี้มันได้ยินเสียงเราแล้วมันจะมาไหม
หยุดก่อนหยุดก่อนเฮ้ยซ่อนไว้ซ่อนไว้นู่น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 มันกำลังเดินมาที่อุโมงค์ที่เราซ่อนอยู่เมื่อกี้เห็นไหม เดี๋ยวถ้ามันไปนะเดี๋ยวเราไปซ่อนอยู่ที่อุโมงค์ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราซ่อนอยู่ที่อุโมงค์เราจะรอดได้ไงทุกคน เราต้องไปที่รถดิ
ใช่
เออเราขับรถหนีไปเลยดิถึงจะรอด
ชนมันตายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนมันไปหรือยังไปหรือยัง ไหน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  ไหน เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าชนให้มันหนีออกไป
เฮ้ย เฮ้ยมองไม่เห็นซอมบี้แล้วนะแต่ว่าถ้าเราจะไปที่รถอ่ะเราต้องเดินผ่านตรงที่ซอมบี้มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ได้จะทำยังไงอ่ะ
เออเราจะไปได้ไงอ่ะ เราต้องเสี่ยงชีวิตอีกรอบนึง เดี๋ยวช่วยกันดูดีๆก่อนว่าไม่มีซอมบี้จริงนะ
ซอมบี้มัน ซอมบี้มันได้ยินเสียง
ใช่ใช่
มันมุดดิน
อะไรนะน้ำเหนือ
ซอมบี้มันมุดดิน
มันมุดดินได้นี่มั้งเพราะว่าตอนที่เราเจอมันตอนแรกอะมันมุดดินโผล่ขึ้นมา
มันขึ้นมานิ้วก่อนอะ
ใช่มันโผล่มือขึ้นมาหรือว่ามัน
แสดงเราต้องเหยียบมือมัน
จริงเหรอกระโดดข้ามมือมันไปเลยเงี้ยเหรอ
เหยียบมือมันแล้วมันก็จะขึ้นมาไม่ได้แล้วเราก็วิ่งเลย
งั้น
ไม่มันก็จะเอามืออีกข้างขึ้นมาแล้วก็เอาหัวดึงขึ้นมา นะมันต้องเอามือขึ้นมาแล้วก็ขึ้น
อ่ะ เอางี้เดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมใช่ไหมเพราะว่าเราต้องผ่านไปทางนู้นเพื่อที่จะไปรถเราใช่ไหม แล้วถ้าเราเจอซอมบี้ถ้ามันกำลังโผล่ขึ้นมานะเหยียบมือมาเลยไม่งั้นก็กระโดดข้ามไปเลยนะ ทุกคนฟังนะเราต้องไปถึงรถเราให้ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราอะต้องเดินผ่าน ตรงอุโมงค์เมื่อกี้ตรงของเล่นเมื่อกี้ไป
เราต้องย่องถึงมันจะไม่รู้
ถ้า ใช่เราต้องย่องถ้าสมมุติเจอซอมบี้เราต้องทำไงอะหยุดห้ามหายใจเหรอ อยู่นิ่งๆเพราะว่า
เราต้องอยู่นิ่งๆเพราะว่ามันสังเกตแค่เสียง
โอเคเราต้องอยู่นิ่งๆห้ามขยับ
ซอมบี้มันมองไม่เห็น
แล้วก็ห้ามหายใจถ้ามันมาใกล้โอเคป่ะ ไป
ใช่ถ้ามันเถอะยืนอยู่
ค่อยๆค่อยๆตามมาตามมา
ห้ามเหยียบไม้นะ
ห้ามให้มีเสียงดังนะห้ามให้มีเสียงดัง ห้ามเหยียบใบไม้นะห้ามเหยียบใบไม้ ดีไซน์ระวังนะดีไซน์ระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น รอพี่ก่อนรอพี่พี่น้ำมันพี่น้ำเหนือไปเร็ว
เราต้องเดินตรงพื้นเพราะว่ามันเห็น
อ๋อใช่ไหมเราต้องเดินตรงปูนใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่ใต้ดินถ้าเราเดินบนดินมันอาจจะเห็นเราได้ใช่ปะมันอาจจะได้ยินเสียงเรา เฮ้ยนี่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 
บนปูนอ่ะมัน
เฮ้ย เฮ้ยใครเหยียบใบไม้ใครเหยียบใบไม้วิ่งวิ่งมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว ไปเร็วทุกคนใกล้จะถึงรถเราแล้วเร็ว ค่อยๆนะค่อยๆระวังระวังระวัง เฮ้ยซอมบี้มา ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เร็วไปทางนี้เร็วไปไปดีไซน์ไปเร็วดีไซน์ไปไปไปจะถึงรถแล้วไปแล้วเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยหมาทุกคน
เหยียบใบไม้
เราเจอหมาดีไซน์ระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้มันจะกินหมา
เจ้าหมา หนีนะซอมบี้มาต้องรีบหนี
ตามเรานะ
ระวังโดนซอมบี้กัดมาตามลงมาเร็วมาตามลงมา มาสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
หน้ามันแปลกๆ
เฮ้ย ขึ้นรถแล้วขึ้นรถ ขึ้นรถ หมา กลายเป็นซอมบี้ขึ้นรถแล้วดีไซน์ขึ้นรถหมากลายเป็นซอมบี้แล้ว ขึ้นรถเร็วไปไปเลยไปเลย